เคยสงสัยไหมบาริสต้าทำยังไง ให้ไม่มีกลิ่นที่ผ้าไปกระทบกาแฟ บนบาร์กาแฟนะคะ จะมีการแบ่งผ้าในแต่ละส่วนใช้งานให้เหมาะสม อย่างเช่น ผ้าเช็ดก้าน steam นม ผ้าเช็ดก้านชงกาแฟ ผ้าเช็ดจาน ผ้าเช็ดโต๊ะและอีกอื่นๆ มากมายเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าเขาทำยังไงกันนะไม่ให้มีกลิ่นไปกระทบกาแฟ วันนี้ลิจะมาบอกค่ะว่าเขาทำยังไงกัน จากประสบการณ์นะคะ ที่เราเคยทำงานร้านกาแฟเนี่ยเขาจะใช้ตัวผงแวนิชค่ะ แช่ตอนจะปิดร้านนะคะ ก็คือแช่ซักผ้าค่ะ ด้วยความที่ผงแวนิชนะคะเขาจะขจัดคราบได้ดีค่ะ เพราะฉะนั้นคราบที่มันเลอะอยู่อย่างเช่นคราบกาแฟ ที่เลอะอยู่บนผ้าขาวนะคะ มันก็จะสามารถช่วยทำความสะอาดออกได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะ วิธีการของชาวบาริสต้านะคะ ก็คือจะใส่ผงแวนิชนิดนึงค่ะ แล้วก็ต้มน้ำร้อนนะคะ มาแช่ผ้าคือเราก็จะทำ
ค่ะ
step งานแบบนี้ค่ะ เราก็จะแช่ผ้าไว้ใช่ไหม แล้วจากนั้นเราก็จะไปเก็บกวาดบาร์ทำความสะอาดบาร์แล้วก็ร้านนะคะ กวาดถูนู่นนี่นั่น เสร็จปุ๊บก็ค่อยมาซักแล้วก็ตากไว้ค่ะ เจ้าตัวแวนิชนะคะ มันจะดีตรงที่ว่ามันไม่มีกลิ่นเวลาเราใช้กับกาแฟค่ะ เพราะเราจะต้องใช้ผ้าเนี่ยมาเช็ดก้านชงกาแฟเช็ดนู่นนี่นั่นที่เกี่ยวกับกาแฟใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ผงซักฟอกที่มันมีกลิ่นหอม มันก็อาจจะติดกลิ่นของผงซักฟอกลงไปในแก้วกาแฟด้วยค่ะ เราก็เลยเลือกใช้เป็นแวนิชตัวนี้นะคะ ใช้นิดเดียวเองนะคะเพื่อนก็สามารถขจัดคราบกาแฟได้แล้วล่ะค่ะ
เพื่อน หรือ
เพื่อนๆท่านไหนที่ทำงานร้านกาแฟมีเคล็ดลับการซักผ้าหลังปิดร้านยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะส่วนจากที่สำลีเคยทำก็คือใช้แวนิชแช่กับน้ำร้อนแบบนี้ละค่ะถ้าใครสนใจผงแวนิชเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ
คะ ค่ะ
ลองไปกดสั่งซื้อมาใช้กันได้เลย